สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เขยหล่าก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาเห็ดปลวกพี่น้อง ไผเข้ามาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เขยหล่าแด่เด้อพี่น้อง นี่ เห็นแล้วพี่น้อง ป๊าด กำลังเป็นจูมงามๆเลย ตอนนี้ตี 4 พี่น้อง ตี 4 พอดี คันช่วงเห็ดออกเลย ต้องไปหาไวๆเด้อพี่น้องเอ้ย ไพคนเต็มห้วยเลยตอนนี้ เขยหล่าก็มาผู้เดียวตอนตี 4 พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพี่น้อง จูมงามอีหลี ตอนนี้ก็เวลาตี 4 เนาะ ป๊าดโธ่ พี่น้อง งามขนาดพี่น้อง กำลังพ่นออกจากดินนี่ นี่ กำลังแตกพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง ป๊าดโธ่ งามอีหลี จูมบักใหญ่ ตีนก็ใหญ่ๆ นี่ เห็นบ่ กำลังพ่นขึ้นมา โอ้ เก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อน จูมงามๆเลยพี่น้อง มันยังมืดอยู่พี่น้องเอ้ย ตี 4 เนาะ แต่คันเฮามา บ่มาไวกับคนฮู้เห็ดออกหลายนี่บ่ทันเขาได้พี่น้อง คนไพทางห้วยก็เห็นสองสามไพแหละ ตอนนี้เขยหล่าก็อยู่กับห้วยคือกันพี่น้องเอ้ย ใหญ่ๆ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ตีนตุ้ยขนาดพี่น้อง ตีนใหญ่ขนาด นี่พี่น้องเบิ่งแหน่ ตีนใหญ่ๆ นี่ พู้น มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 29 พี่น้อง แจ้งแล้วพี่น้อง ป๊าด ปบคน หาเห็ดพร้อม ปบคนพร้อม คนหลายอีหลี จนแจ้งพี่น้องเอ้ย ทั้งปบคนทั้งหาเห็ด เลยบ่พ้อฮอดเห็ด ตอนนี้ก็ตี 5 ตี 5 กว่าๆ แล้ว ไปทางใดก็มีแต่คน ไผก็หาอยู่หากิน บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ย หลายอีหลีหลอ คันมาแจ้งนี่สงสัยสิบ่ได้จักดอก ขนาดมามืดยังพอแฮงพี่น้อง เข้าป่าแล้วยังต้องใช้ไฟอยู่พี่น้อง ซั่นมันสิบ่เห็น ม่วนเด้พี่น้องเอ้ย คันได้มาหาเห็ดนี่ ได้บ่ได้ก็คือว่าม่วน แต่ในใจก็อยากได้นี่ แต่เก่ามันคือออกแถวนี้ก็ได้ อันนี้ก็ยังบ่ทันออกเลย เฮาก็ได้เห็ดหมู่น้อยหนึ่ง ตอนมันนั้นยังมืดแฮง เขยหล่าก็สิกลับไปเบิ่งใหม่ ก็ละว่าเห็ด บ่แม่น คิดว่าสิได้ใช้พี่น้อง เตรียมไปอย่างดี ยากันยุง ธูปกันยุง คิดว่าสิได้ใช้ บ่ได้ใช้ซ้ำ เห็ดออกบ่หลาย หรือว่าเขยหล่าบ่เห็นก็บ่ฮู้คือกัน เลยบ่ได้ใช้งานเลย ยากันยุงเฮา นี่พี่น้อง มันก็สิได้พอแต่ป่นแล้วคันแนวนี้ ได้หมู่เดียว งามอยู่เห็ดนะพี่น้องเอ้ย พู้น มีแต่อันงามๆ แต่มันออกบ่หลาย พู้น ตุ้ยๆ ขาสั้นๆ แต่ว่าขาตุ้ยๆ กำลังเป็นผลออกมาเลยเบิ่งแน่นะ บ่แม่นว่าสิดับบานเด้มื้อนี้นะ มีแต่จูม แต่ว่าออกบ่หลายพี่น้องเอ้ย คนผัดหลาย คนหลายกว่าเห็ด คนหลายกว่าเห็ดเนาะ แจ้งคักๆ สวยๆ จั่งสิไปใหม่พี่น้อง ลางเทื่อมันยังมืด เฮาหาบ่เห็น แต่บ่น่าสิแม่นดอกพี่น้องเอ้ย ขนาดซุมนี้ยังเห็นเนาะ คันมันมี แต่ว่าสวยพู้นแหละจั่งสิไปใหม่ เมือเฮากะบาดนี้ เมือเฮ็ดกับข้าวให้น้องมังกรก่อน เฮ็ดกับข้าวให้ลูกชายก่อนพี่น้อง แจ้งละ ไปตั้งแต่ตี 4 ตอนนี้ 5 โมงครึ่ง ใช้เวลาไปชั่วโมงครึ่ง ยังดีกว่าบ่ได้พี่น้อง ไคกว่าบ่ได้อยู่ ถึงสิได้บ่หลายก็ไคกว่าบ่ได้ พอดีแล้วไปจี่ป่นกิน คันแกงนี่สงสัยสิใส่น้ำหลายๆ จั่งสิพอกิน ป่นละไคแน่ จ้ำเอา กล้าเฮาก็ออกแล้ว จักสิห่างหรือสิถี่ กำลังแตก เป็นตาห่างอีหลีกล้าก็ได้ ย่านบ่พอนาอยู่พี่น้อง ห่างอีหลีหรอ หรือว่ามันยังบ่ทันเขียวปานใดแล้วมันคือห่างบ่ ไปเบิ่งอยู่กับซุมผู้หว่านก่อน ในนี้ไผก็อยากปลูกพี่น้องเบิ่งแน่ มีทั้งหมากแตง มีทั้งข้าวโพด มีทั้งหมากอึ มีทั้งหมากถั่ว มีทั้งผักบุ้ง ป๊าดโธ่ เต็มเลย งำกันนะเนี่ยเนาะ โอ้ ติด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 กันเลย ข้าวโพดก็เต็ม หมากแตงก็เต็ม โอ้ย ไผก็หวังว่ามันสิงามเลยนี่ มันก็สิงามคือว่าแหละพี่น้อง หม่องไฟไหม้ แต่ว่าคันปลูกหลายนะนี่ก็ <laughs> จักมันสิเป็นแนวใดเด้อ กำลังแตกใกล้ๆกันเลย อันนี้สิเป็นข้าวโพดน้องสาวหล้ากับน้องมินนี่กับน้องมังกรปลูก ซุมข้าวโพดนี่เนาะ อันนั้นมีฮอดต้นแตงโม อันนั้นถั่วค้างอันนะ นี่ซุมหว่านก่อน พอดีงามอยู่พี่น้อง เผื่อมันขึ้นมันก็สิบ่ห่าง แล้วก็บ่ถี่ปานใด เท่านี้มันก็พอดีอยู่เนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี